และเราก็มุ่งตรงสู่ที่พักของเราในครั้งนี้คือ Misty Forest นะคะทุกคน
You never show. There are the things I want to know.
แนะนำว่าให้มาเลยดีมากๆ
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess
อยากให้เห็น บรรยากาศดีมาก
Losing almost all my energy.
ทางขึ้นก็คือขึ้นเขาเป็นสองเลนที่สวนกันแล้วทางไม่ได้กว้าง แต่ดูแล้วอาจจะไม่ได้ยากมากนะคะ เพิ่งขึ้นเพิ่งขึ้นมา แต่ทางค่อนข้างแคบนะ เขาบอกว่าที่พักของเราจะเป็นมุมพระอาทิตย์ขึ้น แล้วถ้าโชคดีก็จะเจอน้องหมอกแบบข้างหน้าเลยเป็นทะเลหมอก ชีวิตนี้ยังไม่เลิกตามหาทะเลหมอกนะทุกคน เรายังคงตามหาทะเลหมอกที่แบบตุ้มต้ามแบบปังๆอยู่อะไรเงี้ย หวังว่าจะโชคดีบ้างเนาะ <laughs> และนี่อีกประมาณห้ากิโลจะถึง ทางก็ยิ่งแคบลงแล้วก็ยิ่งคดมากขึ้น มันเริ่มของจริงเข้าแล้วแหละ แต่มันก็ไม่ได้ถึงกับหวาดเสียวมากนะทุกคน ความยากของทางอะมันอยู่ที่ความแคบของทางนี่แหละ คือแบบมันค่อนข้างที่จะแคบมากแล้ว ถ้ารถสวนทางขับไวอ่ะ โอ้ มันก็จะนิดนึงอะนะ ลำบากหน่อย แล้วก็ถ้าสมมติว่ารถใครที่เครื่องแบบน้อยกว่าพันห้าเพราะว่าเหนื่อยอยู่นะ เพราะว่ามันจะมีช่วงเนี้ย ช่วงห้ากิโลที่จะถึงที่พักอ่ะ มันเป็นทางขึ้นอย่างเดียวแล้วเป็นแบบเนี้ยจ้ะทุกคน คือคดเคี้ยว แล้วก็เลี้ยวขึ้นขึ้นขึ้นนะนะ ก็นี่แหละนะ อืม ตรงนี้ ใกล้ถึงแล้วจ้า ที่พักของเราก็คือจะใกล้ๆกับม่อนเงาะ เมื่อกี้จะเจอทางแยกถ้าเลี้ยวไปอีกเจ็ดกิโลก็จะถึงม่อนเงาะ ม่อนเงาะก็คือสวยมาก แต่ว่ายังไม่เคยได้ไป มาที่นี่ก่อนจ้า แนะนำว่าขับขึ้นลงให้ใช้เกียร์ต่ำอย่างเดียวเลยจ้า เพราะว่าทางขึ้นก็ชันเอาการ ขาลงนี่ก็คือเสียวเอาวาบเลยนะ แต่มันน่าจะคุ้มค่านะ เพราะว่าที่ที่เราเลือกมาเนี่ย เป็นที่ที่สวยมากๆเลย แล้วก็ขับมาถึงนี่ เลี้ยวหักศอกไปทางนู้น โอ้โห น้องมิสตี้ <laughs> โอ้โห ทางไปหาน้องมิสตี้นี่ไม่ใช่ย่อยเลยนะจ๊ะ ที่สุดอะแล้วต้องขับนี่นะ ต้องคือระหว่างเท่านี้เท่านั้นด้วยนะ คือถนนตรงกลางทางที่ขึ้นมาทั้งหมดเนี่ย ทางขึ้นมิสตี้ตรงเนี้ยนั่นแหละ โอ้ต้องขอบคุณน้องซิตี้ของเรานะคะ ที่พาเรามาถึงนี่ พี่รถเช่าจะโกรธเราไหม อีกแล้ว และนี่ค่ะ พอจอดรถปุ๊บ มาอย่างไว มาจากไหนเนี่ย ก็มาถึงก็ สวัสดีครับ มาแต่ไกล บอกว่าเดี๋ยวช่วยยกของอะก็เลยให้พี่เขาไป น่ารักมากเลย มาอย่างว่องไว ถามว่ามีหมอกไหม มีครับ มาดูกันว่าจะเจอไหมครับ <laughs> ทีแรกถามเขาว่าหนาวไหม บอกว่าหนาวนิดหน่อย อันนี้นะคะ ก็คือจะให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกัน ที่พักของเราชื่อว่า Misty Forest เขาจะมีทั้งหมด ห้า ห้อง จะมีบ้านทะเลดาว สาม ห้อง แล้วก็บ้านทะเลหมอก สอง ห้อง เราเนี่ยจองบ้านทะเลดาว สาม จะอยู่ข้างหน้าค่ะ มีอ่างแช่น้ำ มีสระว่ายน้ำ มีทุกอย่าง แต่ตอนเนี้ย มีอาการเหนื่อยหอบแล้ว เฮ้ย คือเดินขึ้นมาอย่างเงี้ยทุกคน รู้สึกว่าใจจะออกมา อยู่ข้างนอก อ๋อ ดื่มน้ำเย็นๆ รู้ใช่ไหมคะว่าถ้าเดินขึ้นมาถึงนี่ต้องเหนื่อย เสิร์ฟรอแล้ว อันนี้ก็จะเป็นโซนเช็คอินนะคะ สวยมากเลย และนี่จ้าก็เป็น Welcome Drink Strawberry Soda นะคะ พอขึ้นมาถึงก็คือได้แล้ว วางไว้เตรียมรอ เร็วมากจริงๆ คือบอกเลยว่า หอมและสดชื่นมาก เฮ้ย คือเดินขึ้นมาก็คือเหนื่อยมากเลยนะ บอกเลย ทางขึ้นนี่ก็คือโหดมาก มันไม่ได้เดินเยอะ ไม่ได้เดินไกลนะ น่าจะประมาณแค่แบบไม่กี่ร้อยเมตรอะ แต่ว่าทางเดินขึ้นแบบเนี้ยก็เอาเราหอมเหมือนกัน <laughs> แต่พอขึ้นมาแล้วก็วิวสวยมาก ด้วยความที่ห้องเราอะจะอยู่ข้างล่างนะคะ เขาบอกว่าแนะนำให้ตอนเช้าอะขึ้นมาดูหมอกที่นี่ เพราะว่าตรงนี้จะสูงกว่า แล้วก็จะสวยกว่า จะเห็นหมอกได้ชัดกว่านะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันวันพรุ่งนี้ว่าหมอกจะขึ้นมาเยอะมากน้อยขนาดไหนดวงเราจะโชคดีหรือไม่ แล้ววันนี้ที่พักที่นี่ก็คือเต็มทุกห้องเลยนะทุกคน เป็นที่พักอีกหนึ่งที่ที่จองแบบ ยากพอสมควรนะ เพราะว่าที่พักเขาสวยแล้วก็มีความแบบอุปกรณ์ความสะดวกสบายเนี่ยครบครันมากๆ ปกติแล้วเวลาเราไปเที่ยวเราก็อยากได้แบบห้องมีสระว่ายน้ำมีอ่างแช่น้ำมีอะไรแบบนี้ใช่ไหม ที่นี่คือมีให้ครบเครื่องทำน้ำองน้ำอุ่นก็คือมีพร้อม แล้วบ้านที่โอปอพักในครั้งนี้ก็คือจะมีสองห้อง เดี๋ยวเราไปดูที่พักกันเถอะ ไปตามไปเลย อยากจะบอกว่าน้องพนักงานที่นี่คือน่ารักมากเลยนะคะทุกคน แล้วเราก็บอก อ๋อ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะคะ อะไรเงี้ยเขาบอกได้เลยครับ เจเมื่อไรเรียกได้เลยนะครับ ดีมาก น่ารักมาก ไปกันค่ะทุกคน เราก็จะไปที่ห้องพักของเรากัน แล้วพอตอนนี้ประมาณจะสี่โมงอากาศก็เริ่มเย็นแล้ว คือช่วงเนี้ยตอนเช้าก็คือเย็นๆเนาะ กลางวันเนี่ยก็จะร้อนมากๆ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนอะ ทุกที่ที่แบบเจอคุณลุงคุณป้าอะไรเงี้ยก็จะบอกว่าเช้าอะอากาศดีนะหนู แต่กลางวันอะคือร้อนมาก ร้อน โอ้ แล้วมันก็จริงค่ะ ร้อนแบบร้อนอะไรขนาดนี้ รู้สึกว่ามันร้อนกว่ากรุงเทพด้วยมันร้อนเหมือนแบบ โอ้โห แสงแดดตรงมาสู่เราแบบเต็มเต็ม แต่พอเริ่มเย็นก็คืออากาศเริ่มดี ใครมาที่นี่ก็ต้องข้อเข่าดีนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดินขึ้นเดินลงบ่อยเนาะ อาจจะไม่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ แต่ถ้าผู้สูงอายุที่แบบแข็งแรงขายังดีอยู่เนี่ย แนะนำว่าให้มาเลย ดีมากๆ บรรยากาศดี นี่ยังไม่ได้เห็นห้องจริงๆนะ แต่เห็นแค่ในรูปเขาก็คือ โอ้ยมันดีอะไรแบบนี้ เออ แต่ก็เดินขึ้นเดินลงเยอะอยู่นะทุกคน และอันนี้ก็คือห้องพักของเรา บ้าน ทะเลดาวสาม <laughs> ลืม บ้านนี้จะนอนได้ถึง สี่ถึงห้า ท่านเนาะ เพราะว่ามีสองห้องนะคะ และโซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนทานอาหารนะ มีน้ำแข็ง เครื่องทำน้ำ ร้อน ขนมปังปิ้ง มีนี่ด้วยจ้า น้องมาเชล เขาบอกว่าน้ำแข็งเนี่ย ถ้าหมดก็คือแจ้งได้นะคะ ที่ปิ้งเป็นเตาแบบนี้ให้ด้วย มีตู้เย็น มีจานชามช้อนส้อมแก้วให้พร้อม และก็มีโต๊ะกินข้าวขนาดใหญ่แล้วมองออกไปด้านนี้ก็คือเป็นวิวแบบนี้ วิวสวยมาก ตรงปกนะทุกคน และตรงนั้นก็คือ สระว่ายน้ำจ้า ที่ เราแบบนอนชิลๆแบบนี้ แล้วมองออกไปเป็นวิวเขาหรือว่าแช่น้ำก็ได้ เหมาะกับการที่มาในฤดูที่ไม่ได้หนาวมากแบบนี้ แต่จริงๆมันควรจะหนาวนะ แต่ว่ามันไม่ค่อยหนาวสักเท่าไหร่แล้วตอนนี้ แค่เริ่มเย็นๆ และอันนี้ก็จะเป็นห้องสองฝั่ง ฝั่งนี้ ก็จะไปดูห้องกัน หน้าห้องของเราก็จะมีนี่ค่ะ อ่างแช่น้ำแบบนี้ แล้วก็มี ระแนง ที่ให้นอนแบบถ่ายรูปวิวหมอกข้างหน้า แล้วก็ เตียงนอนของเรา เข้ามาก็จะเป็นเตียงแบบนี้จ้า ห้องเขาดีมากๆเลยนะ จริงๆ สมกับราคา และลดอยู่ด้วย เหลือแค่ แปดพัน กว่าบาทอะ สองห้องอะ ถ้าสมมติว่าคิดแล้วก็ตกห้องละแค่ สี่พัน คุ้มค่านะ เพราะว่ารวมอาหารเช้ากลางวันเย็น มาถึงอะมันจะมีเบรกบ่ายเป็นส้มตำไก่ทอดจ้ะ แล้วก็ตอนเย็นก็จะเป็นชาบู ตอนเช้าก็มีอาหารเช้าให้เสิร์ฟที่ห้องทุกอัน เตียงดีด้วย มีหมอนให้เยอะด้วย โหนอนสบาย ด้านนี้เป็นห้องน้ำของเรา เขาก็จะแยกเนาะโซนเปียกโซนแห้ง แล้วก็นี่ อ่าง แล้วก็มีประตูที่เปิดออกไปก็จะเป็นวิวแบบนี้ อ่างแช่น้ำจ้ะ โอ้ มันดีอ่ะ ถือว่าเป็นที่พักอีกหนึ่งที่ที่ คุ้มค่าจริงๆนะ อีกห้องนึงก็ เหมือนกันกับห้องเมื่อกี้เลย จะเปิดเข้ามาเป็นแบบนี้ ก็จะมี เตียง ที่มองออกมา ก็จะเป็นวิวเขาแบบนี้ ห้องน้ำแยกเหมือนกันเลย ทำสะอาดมาก แล้วก็มีที่ระบายอากาศบานใหญ่ๆที่ นั่งห้องน้ำแบบลมเย็น เย็นมาก แล้วเปิดออกไป ก็จะเป็นวิวแบบนี้จ้า
You want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. See
และอาหารก็จะมาเสิร์ฟตอนห้าโมงนะคะทุกคน อันนี้เขาก็ คลุมกระดาษไม่ใช่กระดาษสิ คลุมพลาสติกมาให้กับเราแบบนี้ ก็จะมีทั้งชาบู แล้วก็บาร์บีคิวนะคะ อันนี้เนาะ เตรียมจุดไฟให้เรียบร้อยแล้วจ้า คือด้วยความตอนที่เรามาเนาะ ปกติแล้วอ่ะ มาถึงปุ๊บเขาก็จะถามเราว่าจะรับของเบรกกลางวันเลยไหม เบรกกลางวันก็จะมีเป็นส้มตำกับไก่ทอดนะคะทุกคน เราก็เลยแบบมาถึงสามโมงกว่าแล้ว แล้วอาหารเย็นอ่ะเขาจะเสิร์ฟตอนห้าโมง แล้วต้องสั่งอาหารทุกอย่างอ่ะให้ครบก่อนทุ่มหนึ่ง เพราะว่าพนักงานเขาจะกลับเนาะ ทีเนี้ยเราก็เลยแบบเออ งั้นเสิร์ฟพร้อมกันเลยได้ไหมคะ ถ้ากินตอนสามโมง สามโมงครึ่ง แล้วมากินอีกทีห้าโมงก็คงจะแบบเหมือนขาดช่วงไหมทุกคน เราก็เลยแบบว่า เออ งั้นแบบพร้อมกันห้าโมงเลยก็ได้ค่ะ เขาก็เลยแบบทำมาให้ของเราเรียบร้อยแบบนี้นะคะ แล้วก็เสิร์ฟให้เรา คือดีมาก หน้าตาคือน่าทาน ตอนแรกก็คิดแบบ เอ้ย จะอิ่มไหม แต่เนี่ย น่าจะอิ่มนะทุกคน มาแบบจัดหนักจัดเต็ม แต่ถ้าใครไม่อิ่มก็รีบสั่งของเขาได้เลยนะคะ โทรสั่งได้เลย ที่เนี่ยเขาจะมี Wi-Fi ก็จะมีเบอร์ติดไว้ให้เลยนะ ถ้ามีอะไรก็คือโทรตาม แต่พนักงานกลับหนึ่งทุ่มนะทุกคน ก็คือต้องโทรก่อนทุ่มหนึ่ง มาค่ะทุกคน แล้วเราก็พร้อมจุดไฟ คือจริงๆอะเขาจะจุดให้ แต่บอกว่าขอเย็นอีกนิดได้ไหมคะ งั้นก็วางที่จุดไว้ก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราจุดเอง เราก็เลยอย่างนี้จ้า เตรียมพร้อม อันนี้คือเตาของเรานะคะ แล้วก็เขาบอกให้จุดตรงเลยเนี่ย กระดาษมองไม่เห็นอีก กระดาษตรงนี้ ก็นี่เลย หนึ่ง สอง นี่ อย่างนี้ใช่ไหม มันน่าจะติดอยู่เนาะ บอกแล้วว่าให้จุดให้จุดให้ ไม่ฟัง ไม่เชื่อ น่าจะได้แหละเนาะ เดี๋ยวเราปิ้งน้องสี่ไม้นี้ก่อน ให้เหลือ น้องซี่โครงไว้ก่อนนะคะทุกคน เผื่อว่า น่าจะเหลืออะไรไว้ให้กินบ้าง และนี่ก็คือเมนูอาหารเย็นของเราจ้า คือจริงๆอ่ะที่เขามาเปิดเตาให้เราตอนห้าโมงอ่ะถูกแล้วนะทุกคน อย่าหาทำแบบเราเด้อ คือเราอ่ะตั้งเตาตอนห้าโมงครึ่งเกือบหกโมง เนี่ยทุ่มหนึ่งยังไม่ได้กินเลย แล้วก็มืดแบบนี้จ้า และนี่จ้ะ ย่างสุกไม่สุกก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> และอันนี้ก็เป็นหม้อชาบูของเราค่ะ ชาบูที่แบบเต็มหม้ออันนี้คือหมู หมูดังนั้นเลย หมูเยอะมาก แล้วก็ผักของฉัน จะได้แบบว่ากินทีเดียวไง <laughs> ไม่เสียจังหวะในการกิน ใครเป็นแบบปอบ้าง เราเป็นคนแบบไม่ชอบแบบโอ้ขี้เกียจกินทีละนิดทีละนิด มัน ขาดจังหวะ <laughs> อร่อยแบบไม่สุดอะแบบนั้นนะ ก็เลยนี่จ้ะ ครบจบ มา แล้วเราก็ได้หั่นน้องซี่โครงนะคะ ที่เอาไปปิ้งบาร์บีคิว อืม สุกนะ <laughs> บอกก่อน <laughs> แล้วก็ น้ำจิ้มบาร์บีคิวเขาอะ แซ่บ หมูดี หมักมานุ่ม อืม อร่อยมาก แล้วเขาทำหมูให้มาเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะ ชิ้นใหญ่ หนา ไม่ใช่ชิ้นเล็กๆเลยนะ คุ้มอ่ะ อืม อืม น้ำจิ้มชาบูก็คือใช้ได้ อร่อย เออ ดีอ่ะ มาพักที่นี่ถือว่า กินอิ่ม มาก <laughs> แล้วบรรยากาศก็คือดี เมื่อกี้แบบตอนมาใช่ไหม เราก็ลอง test test <laughs> ลอง test นั่งเตียง คือเตียงนุ่มเด้ง คืนนี้น่าจะหลับสบาย แนะนำเลย Misty Forest ที่แม่แตง ใครมาเที่ยวเชียงใหม่แล้วแบบ อยากได้ ห้องนอนดี ห้องน้ำสะอาด แล้วก็ กินอิ่มบรรยากาศแบบนี้นะคะทุกคน ต้องมาที่ Misty Forest แต่ว่าทางที่มาถึงเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ทางที่แบบว่าตอนปักหมุดมาถึงที่นะ ไอ้หมุดอะปักมาถึง ถึงเสร็จแล้วคือยังไม่ถึง มันต้องขึ้นมาอีก แต่ว่าเขาจะมีป้ายให้ และทางก็คือเล็กมาก มันสวนทางไม่ได้เลยนะคะทุกคน หลุดจากถนนที่เขาทำแบบ น่าจะเป็นทางหลวงอะ แล้วอะ ก็คือที่จะมาขึ้นที่พักอะ เป็นทางเลนเดียว แล้วแบบลาดยางอะ แค่ล้อ <laughs> แค่ช่วงล้อเลยนะ ตรงกลางอะ เป็นดินลุกลัง คือถ้าขับ ไม่ตรงเนี่ย ก็ ก็มีติดหล่มได้ แล้วอย่างนั้นไม่พอ หักโค้งหักศอก แล้วก็ขึ้นแบบอย่างเงี้ย อืม เป็นทางโหดใช่ย่อยนะคะ แต่ว่า ต้องเป็นคนที่ขับรถแข็งประมาณนึงนะ ถึงจะแบบ มั่นใจว่าฉันเนี่ยรอดแน่ๆ แต่ว่าถ้าใครนะ ขับรถไม่แข็งแต่อยากมาเนี่ย ก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆไต่ขึ้นมา ถึงแน่นอนอาจจะช้าหน่อย แต่ว่าถึงแน่ๆ โอ้ย ลองดูค่ะ มาลองดูกัน คืนนี้เราก็ขอ ล่ำลาด้วยอาหารมื้อใหญ่โตมโหฬาร แล้วเรามาเจอกันวันพรุ่งนี้เช้า ฝันดีราตรีสวัสดิ์ เจอกันพรุ่งนี้ Morning กันเช้านี้ที่บรรยากาศเป็นแบบนี้ทุกคน อยากจะบอกว่าความจริงอะหมอกคือฟุ้งเต็มตรงนี้ไปหมดเลยนะ แต่คือแบบถ้าเราถ่ายให้ทุกคนเห็นตอนนั้นอะมันก็จะแบบไม่ได้เห็นไง แล้วหมอกก็พัดไปอย่างว่องไว แล้วคือมันสวยมาก ดูดิ อยากให้เห็นนี่ บรรยากาศดีเวอร์ สวยแบบไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์ใดๆทั้งสิ้นจ้า ตอนนี้ <gasps> แล้วอาหารเช้าก็ เสิร์ฟแบบพร้อมทานมากๆ ชอบความที่เขาเวลาเตรียมอาหารเช้าให้อ่ะ เขาจะคลุมพลาสติกให้ทั้งหมดเลยอ่ะทุกคน มันก็เลยแบบ ทำให้เราไม่ต้องกลัวว่าอะไรมันจะตกลงไปก่อนที่เราจะกิน แล้วอันนี้ก็จะเป็นน้องขนมปัง ซึ่งก็ feel เหมือนแบบเราอยู่บ้านเนาะ ปิ้งเองจ้ะ ตรงนี้ เขาก็จะเสียบเครื่องปิ้งขนมปังไว้ให้เรา นะคะ เสียบกาน้ำลงน้ำร้อนอะไรอย่างเงี้ยไว้ให้ แต่ละ เราดึงปลั๊กออกว่าเราจะ นี่จ้ะ แล้วก็เปิด ที่นี่แบบ มี feel ครบ มากๆอ่ะ รู้สึกชอบ ชอบแบบชอบเลย แล้วก็จะย้ำบอกกับทุกคนทุกๆครั้งว่า ถ้ากำลังคิดอยู่แนะนำว่าให้มาลองดูสักครั้งหนึ่ง <laughs> คือวิวมันดี แล้วก็อาบน้ำเปลี่ยนชุดเรียบร้อยพร้อมกลับบ้านนะคะทุกคน ไม่ใช่กลับบ้านสิ คือจริงๆคลิปเนี้ยปอไปแบบจะไปแม่ฮ่องสอนต่อเนาะ แต่เราจะจบคลิปนี้ด้วยที่พักที่นี่ค่ะ ที่ Misty Forest นะคะ อยู่ที่แม่แตงเนาะ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นที่พักที่ รู้สึกว่าครบจบสมบูรณ์ดีมากๆ สำหรับใครที่อยากมาเที่ยวเชียงใหม่ อยากได้วิวเขาสวยๆ เจอหมอกยามเช้า เตียงนอนสบาย มีอ่างแช่น้ำ มีสระว่ายน้ำ มีความเป็นส่วนตัวมากๆนะคะ แล้วก็มีพนักงานบริการที่น่ารักเนาะ กินข้าวเช้าที่ห้อง กินข้าวเย็นที่ห้อง กินอาหารเบรกยามบ่ายที่ห้อง สำหรับคนที่มาเช็คอินเร็ว อยากให้ทุกคนมาลองดูมากๆเลย บอกอีกครั้งหนึ่งใครที่ลังเลว่าจะมาหรือว่าไม่มาดี เพราะว่าถ้าพูดถึงราคาเนาะ ก็ต้องยอมรับว่าที่เนี่ยราคาสูง แต่ถ้าเทียบกับ สเกลราคาที่สูงและได้ความพร้อม อาหารอร่อย ทุกอย่างมันแบบเบ็ดเสร็จมากๆอ่ะ เพราะว่าที่เนี่ยคุ้มมากๆเลย คุ้มจริงๆ และตอนที่ปอจองมาคือมันมีโปรโมชั่น แปดพัน กว่าบาทนั่นแหละ คือไม่แน่ใจจำไม่ได้ แล้วที่นี่เต็มไวมาก ก็ไม่ต้องลังเลค่ะ รีบจองมา แต่สิ่งที่สำคัญนะ ย้ำเลยเวลาไปเที่ยวจองที่พักช่วงเนี้ยที่พักปลอมเยอะมาก อาจจะต้อง ดูดีๆนะคะทุกคนดูให้แน่ใจก่อนเช็คให้ดีๆก่อน เดี๋ยวเราจะโดนหลอกได้ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนมาพักกันที่ Misty Forest แล้วก็ไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันได้ใน YouTube ที่ปอปอลองดูแล้วเรามารอกันใหม่ในคลิปหน้า โอ้ปอจะพาทุกคนไปลองดูที่ไหนลองดูอะไรนะคะ ดีเหลือเกิน <laughs> ฝากด้วยนะ บ๊ายบาย สวยงาม ไป ไปกันต่อ <laughs> บ๊ายบาย จบคลิปนี้ก่อน กลับแล้วจ้า บรรยากาศดีมาก กลับแล้ว ดีจริงๆเลย อันนี้คือวิวจากห้องนะคะทุกคน ลุกขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ สวยงามที่สุด และทริปนี้ก็คือไม่ผิดหวังได้เจอหมอกแบบนี้ ดีอ่ะเขาบอกว่าหมอกขึ้นทุกวันเลยนะทุกคน เราก็จะได้เจอน้องหมอกแบบนี้ ไม่จกตา